จากเหตุการณ์ตอนที่แล้ว พอมาถึงจุดหมายปลายทาง ยังหน้าปราสาทโบราณ ทุกคนต่างก็โห่ร้องด้วยความดีใจ แต่ในทางกลับกัน ผมได้เห็นปราสาทโบราณที่อยู่ตรงหน้า ก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็น ตอนนี้มีคำถามมากมาย สำหรับตัวผม มันเกิดอะไรขึ้น ภาพที่ผมเห็น กับความฝัน มันเกี่ยวข้องกันอย่างไร ก่อนที่ผมจะตั้งสติได้ และนี่คือเรื่องราว ที่ผมต้องหาคำตอบ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม และแล้ว นายพรานศักดิ์ได้ถามอาการของผมว่าเป็นไงบ้าง ผมก็รีบตอบอย่างเบาๆว่า ค่อยยังชั่วแล้วครับ ก่อนที่นายพรานศักดิ์จะพาพวกเราไปพบกับกรมศิลปากร อีกกลุ่มหนึ่งที่มาก่อนหน้านี้ เพื่อทำความรู้จักที่จะต้องทำงานร่วมกัน ก่อนที่จะมีผู้หญิงคนหนึ่ง มาทักทายผม สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมณีรัตน์ ยินดีต้อนรับกับการกลับมา แล้วเธอก็เดินจากไป ตอนนี้ผมรู้สึกเกรงไปทั้งตัว ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร เพราะหน้าเธอคล้ายๆกับผู้หญิงที่ผมฝัน มันเกิดอะไรขึ้น และยินดีต้อนรับกับการกลับมา มันหมายความว่าอย่างไร ก่อนที่เอกก็มาสะกิดตัวผม พร้อมกับพูดว่า เสน่ห์แรงจริงๆเพื่อนเรา มีสาวสวยมาทักทายด้วย ก่อนที่ผมจะพูดออกไป ก็ได้ยินเสียงนายพรานศักดิ์กำลังเรียกหาพวกเรา ให้จัดเตรียมหาพื้นที่ในการกางเต็นท์ สรุปว่า อยู่ใกล้ๆกับกรมศิลปากร เมื่อได้พื้นที่แล้ว พวกเราก็จัดเตรียมสร้างเต็นท์ทันที แต่ในช่วงจังหวะที่ผมกำลังจะกางเต็นท์นั้น ผมก็ได้เห็นหญิงชราคนหนึ่ง ที่กำลังมองมาอย่างที่ผม ก่อนที่เอกจะถามผมว่า มองอะไรอยู่ เมื่อผมได้ยินคำที่เอกถาม ก็รีบหันมองหญิงชราอีกครั้ง แต่ปรากฏว่าเธอไม่อยู่แล้ว ก่อนที่ผมจะหันหน้าหาเจ้าเอก ก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อภาพที่อยู่เบื้องหน้าผม คือหญิงชราคนนั้น ก่อนที่จะพูดว่า ขุนพลชัย ท่านกลับมาแล้ว แล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตาผม ตอนนี้ผมเกรงไปทั้งตัว ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร ทันใดนั้นก็มีเสียงใครกำลังเรียกผม พร้อมกับตบไหล่ผมอย่างจัง ก่อนที่จะรู้สึกตัวก็คือเจ้าเอก ก่อนที่เอกจะพูดว่า เป็นอะไรไปหรือเปล่า หน้าซีดเฉียว ไปพักผ่อนก่อนก็ได้ เดี๋ยวพวกเราจะทำเอง ตอนนี้ในใจผมเริ่มมีคำถามอีกครั้ง ขุนพลชัยคือใคร และสิ่งที่ผมเห็นคนอื่นไม่เห็น มันหมายความว่าอย่างไร ก่อนที่ผมจะขอเอกไปพัก ในใจตอนนี้คิดแค่อย่างเดียวเท่านั้น ผมต้องหาคำตอบให้ได้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม แต่ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ทำให้ผมหลับไปโดยไม่รู้ตัว ก่อนที่จะรู้สึกตัวอีกที ก็ตอนที่เอกมาปลุกผมให้ไปกินข้าว เมื่อพวกเราถึงที่เต็นท์ทุกคนก็ให้การต้อนรับอย่างดี ก็ได้มีการพูดคุยทำความรู้จัก เพื่อกระชับความสัมพันธ์ ที่จะทำงานร่วมกัน ในช่วงจังหวะนั้น ผมก็ได้แอบมองน้องมณีรัตน์ก่อนที่เธอจะส่งยิ้มให้ ในใจผมตอนนี้ มีคำถามหนึ่งที่อยากจะถามเธอ ยินดีต้อนรับกับการกลับมา มันหมายความว่าอย่างไร เมื่อพวกเราทานข้าวกันเสร็จแล้ว ก็ได้มีการพูดคุยรายละเอียดสถานที่แห่งนี้ โดยรายละเอียดก็ไม่ได้มีอะไรมากนัก ก่อนหัวหน้ากลุ่ม พี่วริศให้ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ เวลาแปดโมงเช้า เมื่อทุกคนได้ฟังอย่างนั้น บางคนก็รีบกลับที่เต็นท์เพื่อพักผ่อน บางคนก็ยังนั่งพูดคุยเพื่อรอเวลาเข้านอน ก่อนที่น้องมณีรัตน์จะลุกขึ้นไป ในช่วงจังหวะที่น้องมณีรัตน์จะเข้าที่เต็นท์ผมก็ได้ไปหาเธอ ก่อนที่ผมจะพูดว่า ขอพูดคุยหน่อยได้ไหม เธอก็มองผมด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้ทำให้ผมรู้สึกใจเต้นรัว เพราะเวลาที่เธอยิ้ม เธอน่ารักและสวยมาก ก่อนที่ผมจะถามเธอว่า ที่น้องมณีรัตน์บอกว่า ยินดีต้อนรับกับการกลับมา หมายความว่าอย่างไรครับ แต่ในช่วงจังหวะที่น้องมณีรัตน์จะตอบนั้น ก็ได้มีเจ้าเอกและเอมอนมาเรียกผม ว่านายพรานศักดิ์กำลัง ตามหา แต่แล้ว น้องมณีรัตน์ก็ได้บอกผมว่า ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้เราค่อยคุยกันนะคะ แล้วเธอก็เดินจากไป ทันใดนั้น เจ้าเอกกับเอมอน ส่งยิ้มให้ผมพร้อมพูดพร้อมกันว่า มีอะไรกันหรือเปล่า ก่อนที่ผมจะรีบตัดบท เราไปกันเถอะ เดี๋ยวนายพรานศักดิ์จะรอนาน เมื่อได้พบกับนายพรานศักดิ์ นายพรานศักดิ์ก็ได้บอกว่า พรุ่งนี้เช้า เขาต้องกลับไปหมู่บ้านแล้ว ผมเจ้าเอกและเอมอน ก็รีบขอบคุณนายพรานศักดิ์ที่ช่วยดูแลพวกเรา เมื่อได้กล่าวคำร่ำลากันเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็รีบเข้าเต็นท์ทันที ในคืนนี้ ผมแทบจะไม่ได้นอนทั้งคืน มัวแต่คิดเรื่องที่ผมฝันสิ่งที่พบเห็น ในใจตอนนี้คิดแค่อย่างเดียวเท่านั้น ผมต้องหาคำตอบให้ได้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม พอถึงรุ่งเช้า พวกเราทุกคน ก็ไปรวมตัวที่เต็นท์ใหญ่ทันที โดยพี่วาริศจะแบ่งงานกันทำเพื่อเตรียมความพร้อมในการสำรวจ โดยจะแบ่งหน้าที่ของแต่ละคน และที่สำคัญ ยังมีกลุ่มอาชีพที่ต้องทำงานร่วมกัน นั้นก็คือนักสัตวิทยา นักธรณีวิทยา นักฟิสิกส์นักเคมี ที่เข้ามาสมทบด้วย ในส่วนพวกเราสามคน เอกจะทำงานสำรวจขุดค้น แหล่งโบราณคดีเพื่อค้นหาโบราณวัตถุ ส่วนเอมอนก็จะคล้ายๆกับเอก แต่จะเน้นหนักในเรื่องการซ่อมแซม สำหรับตัวผม จะดำเนินการศึกษาค้นคว้า วิเคราะห์วิจัยหลักฐานทางโบราณคดี และสถานที่ตั้งและแผนที่ เมื่อพี่วาริศได้ฟังถึงหน้าที่ความถนัดแต่ละคนแล้ว จึงรีบจัดกลุ่ม ตามหน้าที่ความถนัดของแต่ละคน แต่ที่น่าแปลกใจ น้องมณีรัตน์จะอยู่ในกลุ่มผมด้วย โดยมีพี่วาริศจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม เมื่อทุกคนได้รับมอบหมายแล้ว ทุกคนก็รีบไปตามกลุ่มของตัวเองที่ถนัด พี่วาริศก็เรียกผมและน้องมณีรัตน์ให้ดูแบบสถานที่ ที่เขาทำแบบคร่าวๆ เพราะสถานที่แห่งนี้ยังไม่มีการบันทึก วิธีเดียวเท่านั้น คือต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด รวมทั้งพบปะกับชาวบ้านในละแวกนี้ เพื่อสอบถามคนรุ่นเก่า เกี่ยวกับเรื่องราวหรือตำนานที่แห่งนี้ ได้มีการเล่าเรื่องสถานที่แห่งนี้หรือไม่ เมื่อได้รับรู้วิธีการทำงานแล้ว พวกเราสามคน ก็เริ่มจากด้านซ้ายของตัวปราสาท เพราะในตัวปราสาทและด้านหน้า พี่วริศวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่พวกเราสามคนจะไปสำรวจนั้น ก็ได้มีน้องคนหนึ่งเรียกพี่วาริศให้มาดูของชิ้นหนึ่งที่ค้นพบ เมื่อผมได้ฟังอย่างนั้น จึงบอกกับพี่วาริศว่า ถ้างั้นพี่วาริศไปดูของก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวผมกับน้องมณีรัตน์จะไปสำรวจก่อน เมื่อพี่วาริศได้ฟังอย่างนั้น จึงฝากผมกับน้องมณีรัตน์ให้ทำการสำรวจไปก่อน เดี๋ยวพี่ค่อยตามไป ผมกับน้องมณีรัตน์ก็ไปสำรวจด้านซ้ายของตัวปราสาททันที สำหรับการทำงานนั้น ช่วงแรกก็อาจจะมีการเขินอายกันบ้าง แต่พอเวลาล่วงเลย ก็เริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้น เหมือนรู้จักกันมานาน แต่แล้ว น้องมณีรัตน์ก็ไปสะดุดกับเถาวัลย์บริเวณหอคอย ผมจึงรีบคว้าตัวเธอเข้าในอ้อมแขน ก่อนที่ผมจะมองหน้าเธอ แต่แล้ว เหมือนมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหน ก่อนที่จะมีภาพเรื่องราว และเหตุการณ์ของสถานที่แห่งนี้ ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเร็วมาก ในช่วงจังหวะหนึ่ง จึงทำให้ผม เริ่มคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้ เริ่มเข้าใจ เริ่มรู้สึก ความฝันและสิ่งพบเห็น เริ่มปะติดปะต่อกันมากขึ้น กับเหตุการณ์ทั้งหมด ก่อนที่ผมจะรู้สึกตัว ตอนนี้ผมก็อยู่ในเต็นท์แล้ว ผมพยายามมองรอบๆตัว ก็เห็นเจ้าเอกนอนอยู่ข้างๆผม ผมก็เลยรีบปลุกเจ้าเอก ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเจ้าเอกได้เห็นผม ก็รีบกอดผมทันที พร้อมพูดว่า เป็นอะไรหรือเปล่า เจ้าหลับไปสองวันสองคืน ตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงแกมากเลย ผมพยายามตั้งสติ ก่อนที่จะพูดกับเจ้าเอกว่า ขอบใจมากนะเพื่อน ที่เป็นห่วง แต่แล้ว ผมจึงบอกกับเจ้าเอกว่า ข้าจะไปพบใครคนหนึ่ง ผมจึงรีบออกไปข้างนอก พยายามตามหา ก่อนที่ผมจะพบกับคนที่ผมตามหา นั้นก็คือ น้องมณีรัตน์
ผมก็รีบโอบกอดเธอ
โดยน้องมณีรัตน์ก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร ส่วนน้องมณีรัตน์ก็กอดผมเช่นเดียวกัน ก่อนที่เธอจะพูดว่า ท่านจำได้แล้วใช่ไหม ผมก็รีบพยักหน้า แต่ในช่วงขณะนั้น ผมลืมไปว่า ยังมีอีกหลายๆคนที่อยู่รอบๆตัวเรา ตอนนี้ ทุกสายตามองมายังผม และน้องมณีรัตน์ ทุกคนต่างตกใจกับการกระทำของผม ก่อนที่จะได้ยินเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจ ทุกคนพยายามถามผม และน้องมณีรัตน์ว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนผมกับน้องมณีรัตน์ตอนนี้ไม่รู้จะทำอย่างไรดี ก็ได้แต่นั่งเงียบ ก่อนที่ทุกคนจะแสดงความยินดี กับผมและน้องมณีรัตน์ พอถึงรุ่งเช้า ผมกับน้องมณีรัตน์ก็เริ่มวาดแผนที่ใหม่ทันที พี่วริศได้เห็นสิ่งที่ผมวาด ก็ต้องตกใจและแปลกใจ กับรายละเอียดในตัวปราสาท หรือบริเวณนอกตัวปราสาท จนทำให้พี่วาริศอดที่จะสอบถามไม่ได้ จนผมต้องตอบแบบตรงๆว่า ผมและน้องมณีรัตน์รู้จักที่แห่งนี้ดี แต่ก็ไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อพี่วาริศได้ฟังอย่างนั้น ก็เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะตอบว่า พี่เข้าใจแล้ว ถ้างั้นเรารีบทำให้เสร็จก็แล้วกัน เมื่อการสำรวจใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว ผมก็ได้พาทุกคน ไปที่สถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับตัวปราสาท นั่นก็คือหอคอย เมื่อทุกคนได้เห็นต่างก็ตกใจกับสิ่งที่เห็น ทั้งที่หอคอยมีขนาดสูงใหญ่แบบนี้ แต่กลับไม่มีใครพบเห็น ตอนนี้ทุกสายตากำลังจับจ้องมองมาที่ผม ผมก็เลยรีบพาทุกคนไปบนหอคอย ซึ่งปรากฏว่ามีห้องห้องหนึ่งที่ล็อกกุญแจอยู่ ผมก็เลยงัดแงะกุญแจเข้าไป ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไป ต่างก็ตกใจกับภาพที่เห็น เพราะมีร่างหนึ่งที่เหลือแค่โครงกระดูก ที่เป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยโบราณ ที่สวมใส่ Chada ผมจึงขอให้พี่วาริศและพวกเราทุกคน ช่วยทำพิธีเพลิงศพผู้หญิงคนนี้ ในวันทำพิธีเพลิงศพ ก็ได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น เมื่อมีลำแสงสีทองส่องมายังที่พิธีเพลิงศพ ก็ได้มีภาพหนึ่งเกิดขึ้น ราวกับเจ้าหญิงของราชวงศ์ ทรงพระสิริโฉมงดงาม ประดับประดาด้วยเครื่องอัญมณีหลากสี ที่เปล่งประกายเจิดจรัสทั่วพระพิธีเพลิงศพ ด้วยรอยยิ้มที่เต็มเปี่ยม ก่อนที่จะล่องลอยไปบนท้องฟ้า แล้วก็จางหายไป ตอนนี้ทุกคนที่ได้เห็นภาพนี้ ต่างก็ปิติยินดีกับเหตุการณ์นี้ คงเป็นภาพแห่งความประทับใจ ที่ไม่อาจลืมเลือนไปชั่วชีวิต เมื่อภารกิจการสำรวจเสร็จสิ้นลง พี่วริศก็ได้เรียกพวกเราทุกคน มารวมตัวกันที่เต็นท์พร้อมกล่าวคำขอบคุณ ก่อนที่จะเลี้ยงส่งพวกเราทุกคน เมื่อพี่วริศแถลงการเสร็จแล้ว ผมก็รีบเดินไปหาน้องมณีรัตน์พร้อมกล่าวขอเธอแต่งงาน ด้วยสักขีพยานเพื่อนร่วมงาน แต่แล้วคำโห่ร้องก็ดังไปทั่วทั้งเต็นท์ ส่วนผมและน้องมณีรัตน์ก็โอบกอดผมด้วยความยินดี จนทำให้น้องมณีรัตน์ถึงกับหลั่งน้ำตา ก่อนที่ผมจะกล่าวกับเธอว่า ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้า ผมก็จะรักเธอตลอดไป ตอนนี้ทุกคนต่างแสดงความยินดี กับผมและน้องมณีรัตน์และผมกับน้องมณีรัตน์ก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนชั่วนิรันดร์ ติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเรื่องราวใหม่ๆอยู่เสมอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ